เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota corolla ครับ ปี 95 กับราคาถูกๆเลย 29,500 บาทเท่านั้นเอง สีสันสวยเงาวิ้งครับแม็กอย่างหล่อพร้อมใช้ได้เลยนะครับราคาถูกๆคุ้มค่าคุ้มราคามากเครื่อง 4A 1600 cc เกียร์ธรรมดาครับแอร์เย็นน้ำมันล้วน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับราคานี้สุดคุ้ม 29,500 บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ ภายในเบาะผ้าเกียร์ธรรมดา กระจกไฟฟ้าครับ เบาะผ้าสวยสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับเบาะไม่ขาดห้องโดยสารไม่โทรมไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดสีสันภายนอกยังเงางามตามรูปนี้เลย เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายๆครับเครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลี่ยมชุดโอนครบ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ติวานนท์ครับ สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ